ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีวันหยุดติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียวครับประชาชนก็นิยมจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองกันนั้นด้านของกระทรวงมหาดไทยโดยนายนฤชาโคสาสิวิไลอธิบดีกรมการปกครองก็ได้แสดงความห่วงใยต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนพร้อมเน้นย้ำให้จังหวัดและอำเภอทั่วประเทศครับไปกวดขันกำกับดูแลการจุดและปล่อยพลุตะไลโคมลอยโคมไฟโคมควันหรือวัตถุอื่นๆใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นกรมการปกครองก็ได้ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนแล้วครับให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อร่วมกันสร้างความปลอดภัยลดความสูญเสียและส่งมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยนั่นเองครับพี่น้อง